สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้แม่รักสิมาแกงส้มดอกแคใส่มะละกอ แล้วก็ คือแกงส้มปลานิลเนาะค่ะใส่ดอกแคใส่อ่ามะละกอเนาะค่ะวัตถุดิบก็มีคือเห็นนี่ล่ะค่ะแม่รักก็สิบอกเนาะอันดับแรกก็คือมีปลา ใส่ปลานิลเนาะค่ะมื้อนี้ แล้วก็ดอกแคเนาะค่ะ แล้วก็มะละกอหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มี อันนี้คือน้ำปลาร้า นี่ผงรสดี น้ำตาลปี๊บนะคะอันนี้เครื่องแกงมื้อนี้สิใส่เครื่องแกงของแม่ค้าเนาะ ยากเนาะค่ะบ่มีเวลาตำมื้อนี้สิลองของสำเร็จเบิ่ง แกงเบิ่งดูล่ะว่ามื้อนี้สิแซ่บบ่เนาะแล้วก็มีเกลือมีน้ำมะขามเนาะค่ะมีน้ำปลานี่คือน้ำปลา อันนี้คือน้ำมะขาม แล้วก็อันนี้คือผงชูรสเนาะค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปเริ่มแกงกันเลยเนาะไปเบิ่งนำกันเนาะจ้า ตอนนี้แม่รักก็ตั้งน้ำเดือดไว้แล้วเนาะค่ะ แล้วสิเอาปลานิลลงไปต้มกันเนาะ ก็สิใส่เกลือไปจักหน่อยเนาะค่ะ บ่กล้าใส่เกลือหลายเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นเครื่องเครื่องแกงแม่ค้าเนี่ยเพิ่นสิใส่เค็มมาแล้ว เราก็สิระวังในอันการใส่เค็มเนาะนี่คืออันน้ำปลาร้าเวลาก็สิใส่ตอนต้มปลาไปนำเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าบ่นัวเราจั่งสิเติมอีกตอนตอนเราปรุงเครื่องแกง ค่ะขอเวลาต้มปลาให้สุกเนาะค่ะจั่งไป แกงกันเนาะ ตอนนี้เราก็ต้มปลา ผ่านไปประมาณสิบนาทีเนาะจ้า สุกแล้วค่ะ ต่อไปก็ตักปลาตักเนื้อปลาขึ้นมาเนาะค่ะ เราสิไปแกะเนื้อปลาเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งสิมาเบิ่งตอนแกะเนื้อปลาแล้วเนาะค่ะไปขอ เวลาขอไปแกะอันเนื้อปลาก่อนเด้อเดี๋ยวจั่งสิมาแกงต่อ ตอนนี้ก็แกะเรียบร้อยแล้วจ้านี่ แกะอันเอาก้างออกทั้งทั้งนี้ก้างทั้งนี้เนื้อ แม่รักนั่งแกะไปเมื่อกี้เนาะค่ะบัดทีนี้เฮาสิไป เอาเอาเนื้อปลาลงไปในครกนะคะ กับอันเครื่องแกง อ่าเบิ่งกันเนาะค่ะ ตอนนี้เครื่องแกงก็มาอยู่ในครกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่รักสิเอาปลาลงไปตำกับเครื่องแกงเนาะ ทีนี้เฮาก็สิตำเนาะค่ะตำเนื้อปลากับอันเครื่องแกงให้เพิ่นเข้ากัน หลังจากที่เฮาตำเนื้อปลากับเครื่องแกงเข้ากันแล้วเนาะเฮาก็สิมาแกงเด้อบัดทีนี้ โอ้ยขอล้าง อัน ล้างสางนี่เด้อค่ะเสียดาย เวลาเป็นคนประหยัดจังซี่ล่ะเสียดาย อ่า ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะแซ่บเด้เฮ็ดเฮ็ดสูตรล้างสางในหม้อนี่ <laughs> บัดทีนี้ก็ต่อไปเนาะค่ะก็สิเอาอัน เนื้อปลากับเครื่องแกงที่เฮาตำรวมกันน่ะโอ้ยโอ้ยมีก้างมีก้าง เอาลงไปในน้ำร้อนที่เฮาอันบ่แม่นน้ำร้อนเด้อน้ำต้มปลาที่เฮาอัน ต้มเมื่อกี้แล้วค่ะใส่ต่อเลย อ่า บ่ถิ้มเด้อค่ะน้ำต้มปลาน่ะอย่างดีเลย ก็เอาอันเนื้อปลากับเครื่องแกงที่เฮาโขลกเมื่อกี้ล่ะค่ะเอาลงไปในหม้อเลยค่ะ ต่อไปเฮาก็สิปรุงเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวรอให้เพิ่นเดือดนิดนึง ทีนี้ก็สิปรุงเนาะค่ะเดี๋ยวซิมดูล่ะเพิ่นเป็นจั่งใดค่ะรสชาติตอนนี้ ตอนนี้บ่ได้ใส่หยังเลยค่ะใส่แต่เกลือกับน้ำปลาร้าตอนที่เราต้มปลา ก็สิมีนัวแหน่ล่ะเด้อค่ะ นัวจากน้ำปลาร้ากับเกลือที่เราใส่ตอนแรก ต่อไปก็สิเริ่มปรุงเนาะค่ะ ก็เวลาก็สิใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่หลายเติบนะคะเพราะว่า เพิ่นหม้อใหญ่ น้ำตาลปี๊บลงไปแล้ว แล้วก็ ต่อไปก็คือใส่น้ำมะขาม อันดับที่สอง เดี๋ยวเอาช้อนกันเด้อค่ะ นี่น้ำมะขามเนาะค่ะ น้ำมะขามเปียก อันเฮาเอาไปคั้นน้ำแล้วก็ยืนเอาแต่น้ำเนาะค่ะใส่หลายเติบให้มันเปรี้ยวน้ำเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามใส่ไปแล้วอืม ก็สิเติมน้ำปลาร้าไปอีกเนาะค่ะเพิ่นเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ผักไปอีกเพิ่นก็สิอัน ความนัวมันก็สิจางอันนี้คือน้ำปลาร้าเนาะค่ะสองช้อน เวลาก็สิใส่น้ำปลานำด้วยค่ะน้ำปลาจักบวงหนึ่งจักช้อนหนึ่ง ค่ะ ก็สิใส่อัน ผงรสดีนำค่ะจักหน่อยสิได้แซ่บคักๆใส่หมดเลยค่ะ อ่าทีนี้เรามาชิมเบิ่ง ค่อยๆปรุงไปเนาะค่ะ แต่เกินเรามักรสใดเราก็จะค่อยปรุงไปบางคนแกงส้มก็มักหวาน เนาะค่ะบางคนก็บ่มักหวานมักเปรี้ยวอย่างเดียวแต่ของแม่รักนี่สิเอาออกสามรสเด้อค่ะก็สิมีส้ม ส้มนำค่ะเปรี้ยวนำ ก็สิมีหวานแล้วก็นัว สิบ่เน้นเผ็ดปานใด ซิมกันเด้อค่ะ นิดนึง ยังอ่อนทุกรสเลยค่ะ เปรี้ยวนี่สิใส่เบิดเลยค่ะ ยังอ่อนเปรี้ยวอยู่ ใส่หมดเลย เสร็จแล้วก็จะใส่ ยังอ่อนยังบ่เข้มอยู่ค่ะอ่านี่ใส่ไปเลย ค่อยๆปรุงไปเนาะค่ะ ไผมักรสใดปรุงเอามันสิออกสามรสนะคะเปรี้ยว อ่าเปรี้ยวหวานเข้ม เผ็ดนี่นำก้นหมู่ อืมโอเคแล้วค่ะที่นี่สิใส่ผักได้ป่ะคะนี่ แม่รักสิใส่มะละกอก่อนเด้อค่ะเพราะมันสิสุกยาก สุดท้ายยังสิใส่ดอกแค อ่าขอต้มมะละกอไปสักก่อนเนาะค่ะ อัน บักฮุ่งล่ะค่ะบักฮุ่งอันบ้านเฮาตำบักหุ่งหั่นล่ะมะละกอมะละกอดิบมันล่ะ เดี๋ยวให้เพิ่น สุกเนาะค่ะเดี๋ยวจังมาเบิ่งกัน จังสิตามด้วยดอกแคเนาะค่ะ